เออ เขาจับเรามาทดลองเนาะ เราไม่ได้ทำเนี่ย โดนจับมาทดลอง อยู่ดีก็โดนจับ รู้ด้วยเป็นอะไร เขาถึงจับมาเราไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย เนี่ย เนี่ยเขาไหวให้เราเลือกเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ได้เนี่ยเนี่ยโคตรเยอะเลยเนี่ย ไคจูงั้นเชี่ยมาดิ เอาละ เดี๋ยวกูไปเป็นตัวหนึ่งก็ได้เอากูเป็นก็อดซิลล่าแล้วกันเห็นว่าพระเอก สัตว์เอกของเรื่องไม่ใช่ดิเรียกพระเอกดีกว่า เนี่ยเป็นก็อดซิลล่าดูแล้วกัน อ้าวเจอเพื่อนด้วยครับเอาสวัสดีครับเพื่อนเอา เพื่อนนี่เพื่อนเรานายนายรู้จักก็อดซิลล่าบินได้เปล่า นายรู้จักก็อดซิลล่า บินเปล่านายรู้จักก็อดซิลล่าบินได้เปล่า ตอบดิเฮ้ยไอ้แก่ เฮ้ย ถ้ามึงจะจีบกูกูไม่จีบเหมือนไอ้แก่ กูผู้ชายกูเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงนะไอ้แก่กูไม่ใช่กระเทย เหี้ยมันจะบุกกูก็ซิมึงเคยเห็นก็อดซิลล่าบินได้เปล่าเฮ้ยคุณผู้ชม คอมเมนต์หน่อยเคยเห็นก็อดซิลล่าบินได้เปล่าครับ ถ้าเคยเห็น บอกว่าเคยเห็นถ้าบอกไม่เคยเห็น บอกว่ากูไม่ซื้อกูไม่กูไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นกูไม่รู้จัก บอกบอกง่ายก็คือไม่รู้จักครับผม เหี้ยกูเจอคิงกิโดราบินได้โดยไม่กระพือปีกไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโชว์สูตรให้ดูก็อดซิลล่าบินได้ <laughs> เนี่ย แม่งก็อดซิลล่าแล้ววะตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยนึกว่าแม่งขี่ผมพิเศษ เฮ้ย มึงทำอะไรกันวะมึงเผามึงมึง เชื่อที่ไหนวะเนี่ยอยากเข้าไปดูอ่ะ ลงงูงูตัวเล็กกว่ากูอีกเชี่ย เฮ้ยทำอะไรกันอะ ลืดกันอยู่เหรอ ให้ให้เราเข้าไปด้วยสิ โอ้ย เหี้ยมันจะเผาขันอูมันมันจะมันมันทะเลาะกันอยู่นี่นี่นี่เราเราจะไม่เสือกเราจะไม่เสือก เราจะไม่เสือกอะไรทั้งนั้น สะพานทำได้ทำลายได้ไหมวะ ทำทำไม่ได้วะฮะนึกว่าก็อดซิลล่าของจริงไปทำอะไรที่เมืองต่อดี ดูดิทำอะไรที่เมืองได้เปล่าวะ เฮียมึงมึงทำลายเมืองก่อนกูเลยแกเอาเดี๋ยวกูช่วยเอา ดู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 เนี่ยมึงเคยเปล่าก็อดซิลล่าบินได้อะ ปกติก็อดซิลล่าแม่งบินไม่ได้มันก็ทำอะไรเมืองพอแล้วเนี่ยก็อดซิลล่าแม่งบินได้เฮียตายห่าในเมืองเฮียโลกแตกระบาดทั้งเนี่ยดูดิก็อดซิลล่าบินได้ด้วยเนี่ย เนี่ยอาละวาดหมดอะ กูชอบเลย โอ้ยมึงออกไปดิเนี่ยเมืองกูมึงเข้าใจกูด้วยเนี่ยเมืองกูเว้ยมึงออกไปดิ เอ้ยมึงออกไปดิ ออกไปดิมึงออกไปดิมึงออกไปดิ ลงความรู้ ไอ้เหี้ย ก็ซิล่าแรงดันมหาศาลครับผม ก็ซิล่าแรงดันมหาศาลดันเดียวก็ซิล่าพวกเดียวกันปิวไปนู่นเลยไม่ดูดีเรือแม่ง ชนแล้วมันจะขึ้นฝั่งเหรอ ดูดิแม่งจะขึ้นฝั่งเหรอ พุ่งดีพุ่งดีพุ่งดี เบ้ง เอ้า เรือไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอวะไม่ต้องช่วยใหม่ทีดิ ช่วยใหม่ทีดิ เออมีแคบนิดนึงว่ะกูก็ลืม แก่ ช่วย ไว้แตก มาอยู่กูชนเมืองแม่งให้ดูดิเหี้ยก็ซิล่า ก็ซิล่าปกติบินไม่ได้ก็เมืองก็เลยอะไรเหี้ยนี่ก็ซิล่าบินได้ควายเมืองพังอะไรหายเหี้ย โอ้ my god เรือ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 ไม่ต้องทำดีเรื่องเดียวดีแก่เอ้ยแก่ เอาชนอีกชนอีกชนอีกเหี้ยไม่ชนไม่ชนวะ เนี่ยชนแล้ว ไอ้เหี้ย เรือกู เด้งเป็นพระสัมสังจังเลย เฮ้ย เรือนี่แปลกอ่ะ ไม่มีไม่มีท่าทางว่าจะหยุดด้วย มันค่อยๆช้าลงแล้ว เชี่ยไม่ ไม่ต้องมานั่งรอดูเหี้ยทั้งนั้นอ่ะ ฆ่าก็ซิล่าพวกเดียวกันนี่ดู ก็ซิล่าบองแก กูแล้วมึงก็ไปตายไปตายตายซะตายซะมึงตายซะมึงตายไปแก่ ตาย มึงตาย จงตาย จงตาย ตายดิเฮ้ย ตายดิเฮ้ย มึงอะตายดิเฮ้ย ตายดิเฮ้ย ตายดิ เอาเฮ้ย เชี่ยหลุด เจ็ดแม่ หลุดเลย มันอยู่ด้วย เชี่ยไม่ได้ได้ควาย
As you are.